สวัสดีครับ พีระเชษฐ์ คำชมพูครับ
สวัสดีครับณัฐวีร์ กิจเกษมครับ หัวข้อเรื่องคือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ เนื่องจากธุรกิจขายเสื้อผ้าแฟชั่นกำลังเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยม ทั้งในห้างสรรพสินค้าและตลาดทั่วไป ซึ่งอาจประสบปัญหาหลายด้าน เช่น การหาทำเลที่ตั้ง และช่องทางในการจัดจำหน่าย เพราะการจำหน่ายเสื้อผ้านั้นต้องหาทำเลใกล้กับแหล่งชุมชนเพื่อสร้างยอดขาย คณะผู้จัดทำโครงการได้เล็งเห็นว่าการจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นทางอินเทอร์เน็ต เป็นการสื่อสารที่รวดเร็ว สะดวก ซึ่งผู้ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการสื่อสาร รองลงมาคือหาข้อมูลข่าวสารต่างๆ จึงช่วยเพิ่มช่องทางในการจำหน่าย วัตถุประสงค์ของปริญญานิพนธ์ เพื่อพัฒนาระบบร้าน โอ้ มาย โก เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้จำหน่ายและผู้ซื้อ เพื่อไม่ต้องหาทำเลที่ตั้ง ขอบเขตของปริญญานิพนธ์ หน้าหลัก สมัครสมาชิก สินค้า ตรวจสอบการสั่งซื้อ แยกชำระเงิน วิธีการสั่งซื้อ เว็บบอร์ด ติดต่อเรา เครื่องมือในการใช้ Joomla เวอร์ชัน 2.5 เว็บเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชัน 2.91 ครับ โทษครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเพื่อพัฒนาระบบ โอ้ มาย โก ช่วยอำนวยความสะดวกต่อผู้จำหน่ายและผู้ซื้อ ช่วยประหยัดค่าเช่าสถานที่
ครับของคุณใช้ Joomla 2.5 แล้วตัวตะกร้าสินค้าหรือรถเข็น
ครับ
จะใช้อะไร
การสินค้า
Joomla ไม่มีตะกร้าในตัวนะครับ คุณต้องติดตั้งเพิ่ม ศึกษามายัง
กำลังครับ
กำลังศึกษาอยู่นะครับ
ครับผม
เป็นร้านโอไมโก นะครับ ก็ชื่อระบบคุณน่าจะเป็นชื่อระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์จำหน่าย เสื้อผ้าแฟชั่นกรณีศึกษาร้านโอไมโกร้านโอไมโกคือมีตัวตนจริง อยู่ที่ไหน
กำลังมีครับ
คือเป็นโมเดลที่คุณออกแบบไว้ว่าจะตั้งนะครับ ซึ่งระบบงานนี้ถ้าทำเสร็จปุ๊บไปใช้งานจริงได้เลยใช่ไหมครับ โอเค ถ้างั้นก็ เรียบร้อยครับ เชิญได้ขอบคุณมาก